สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่จะชวนเพื่อนๆมาทำไก่ยอนะคะ ไก่ยอสูตรนี้เราจะไม่ใช้เครื่องปั่นนะคะเพื่อนๆ มาดูส่วนผสมกันเลยจ้า ไก่สับหรือไก่บดนะคะ ผงฟู แป้งมัน กระเทียมบด น้ำตาล พริกไทย เกลือ ผงปรุงรสไก่ ส่วนผสมมีไม่เยอะนะจ๊ะ มาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่ส่วนผสมลงไป ทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ในไก่เนาะ แล้วเราก็จะทำการนวดค่ะเพื่อนๆ เจนนี่จะจับเวลาไว้ที่ 15 นาทีนะคะเพื่อนๆ เราจะนวดให้ส่วนผสมเข้ากันให้ดีเลยนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้เราจะนวดนานหน่อยเนาะ เพราะว่าเราไม่ใช้เครื่องปั่น เราก็จะนวดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนครบเวลาเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เจนนี่ทำการนวดมาครบเวลา 15 นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจนนี่จะซูมให้ดูใกล้ๆเนาะ เนื้อประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เนื้อสัมผัสประมาณนี้เนาะ ตอนนี้คือหอมกระเทียมมาก นี่ค่ะ พอได้แบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ เจนนี่ก็จะหาแรปมาปิดไว้นะคะ เราจะนำแรปมาปิดไว้แล้วก็เอาไปแช่แข็ง 45 นาทีนะจ๊ะ ปิดให้สนิทเลยนะคะเพื่อนๆ พอเราแช่ไก่ครบเวลานะคะ เราก็จะมาทำการนวดอีกรอบนะคะ นี่คือไก่ที่เราแช่ครบเวลาแล้วนะคะเพื่อนๆ ทำการนวดจ้า ใช้ช้อนจุ่มน้ำนะคะ แล้วก็ นวดไปอีก 5 นาทีค่ะเพื่อนๆ พอเราทำการนวดครบ5นาทีเราก็จะนำไปห่อจ้า มาห่อกันเลยค่ะ เราก็จะนำกระดาษฟอยล์มานะคะเพื่อนๆแล้วก็ ทาน้ำมันจ้าทานิดหน่อยนะคะกันหมูเขาติดฟอยล์เนาะ แล้วก็ตักหมูใส่เลยจ้า จะทำชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆทีนี้ก็ทำชิ้นประมาณนี้เนาะ แล้วทีนี้ก็จะ พับฟอยล์ไปอย่างนี้ค่ะ พยายามทำให้เขาแน่นๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ม้วนค่ะ ให้เขาแน่นๆนะจ๊ะ เราจะเพราะว่าถ้าไม่แน่นเขาจะมีฟองอากาศข้างในเยอะเนาะ แล้วก็ไล่ฟองอากาศออกแล้วก็ ม้วนจ้า พับขึ้นไปเลย พับขึ้นไปจ้า แล้วก็บิดขอบๆนี้ค่ะ ให้เหมือนก้อนทอฟฟี่เนาะ บิดแน่นๆนะจ๊ะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจนนี่ทำให้ดูอีกรอบนะคะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ <laughs> ที่จะห่อเนาะ อันสุดท้ายนี้จะห่อใหญ่หน่อยชิ้นใหญ่หน่อย ทำเหมือนเดิมเลยจ้าพับไปอย่างนี้แล้วก็รีดพยายามไล่ฟองอากาศออกเนาะ ม้วนขึ้นม้วนขึ้น นี่จ้าหน้าตาของไก่ยอที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ห่อได้ประมาณ4ชิ้นเนาะเดี๋ยวเจนนี่ก็จะนำไปนึ่งนะคะเพื่อนๆตั้งน้ำให้ร้อนก่อนนะคะค่อยนำไปนึ่งเนาะ พอน้ำเดือดแบบนี้เจนนี่ก็จะปรับไฟให้เป็นไฟเบานะคะเพื่อนๆก่อนที่เราจะนำไก่ยอขึ้นเนาะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนที่เจนนี่ นึ่งไก่ยอสุกนะคะเจนนี่จะใช้เวลานึ่งประมาณ40นาทีจ้าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นไก่ยอของเราเนาะเจนนี่เพิ่งนึ่งสุกใหม่ๆเลยจ้ายังร้อนๆอยู่เลย เดี๋ยวเรามาทำการหั่นกันนะคะมาหั่นดูว่าข้างในจะเป็นยังไงเนาะ อุ๊ยเพื่อนๆน่ากินมาก เดี๋ยวแกะให้ดูนะจ๊ะอุ๊ยยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวทำการหั่นนะจ๊ะ โอ้โหเด้งดึงมากเลยอะ เพื่อนๆเด้งดึงมาก นี่ อุ๊ยเลิศอะลงตัวสุดๆ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่จ้าหน้าตาไก่ยอของเรานะคะเพื่อนๆเป็นไงน่าทานไหมเอ่ย โอ้แบบว่าเด้งดึงมากเลิศมากเลยอ่ะเด้งดึงเด้งดึงจริงๆอุ้ยจับสัมผัสอีกรอบ <laughs> มันเด้งดึงมากเลยอ่ะเพื่อนๆเลิศอ่ะเนื้อแน่นมากแล้วหอมกระเทียมพริกไทยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถ ลองเอาไปทำตามได้เลยนะคะรับรองว่าเลิศค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เจนนี่ฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เจนนี่ด้วยนะเจนนี่ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปของเจนนี่นะคะ เจนนี่ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย